ที่นะครับสารต่อไปนี้เป็นกิจกรรม ช่วงที่สี่ ในงานบุญกฐิน สามัคคีวัดดอนแรดนะครับ ซึ่ง กิจกรรมในการ ทอดถวายกฐินนี้นะครับ ก็จะมีพิธีกร นำกล่าว คำถวายผ้ากฐินนะครับเริ่มตั้งแต่ อันดับแรกก็จะเป็นการ ไหว้พระรับศีลนะครับแล้วก็ ประธานคณะสงฆ์ ซึ่งก็คือ ท่านอาจารย์พระครูวินัยธรหนุพรชาคโร ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดดอนแรดท่านก็จะให้ศีลนะครับซึ่งขณะนี้ท่านก็จะเห็นบรรยากาศในการ ทำพิธี อาราธนาศีลแล้วก็รับศีล จากบรรดาสาธุชน ที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ ท่านที่ครับ ในพิธีถวายทอดผ้ากฐินเนี่ยครับในอันดับแรกจะ มีพิธีกรที่จะมานำไหว้พระ นะครับแล้วก็ กล่าวคำอาราธนาศีลนะครับ พอกล่าวคำอาราธนาศีลจบ ประธานสงฆ์ ซึ่งประธานสงฆ์ในที่นี้ก็คือท่านอาจารย์พระครูวินัยธรนุพรชาคโร เจ้าวาดวัดดอนแรด ท่านก็จะให้ศีลนะครับ หลังจากท่าน ประธานสงฆ์ให้ศีล เสร็จนะครับ ครับจากนั้นพอรับศีลเสร็จนะครับ พิธีกรก็จะนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินนะครับ ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยกล่าวนโมสามจบ ตามด้วยคำกล่าวถวาย ผ้ากฐิน ซึ่งเป็นภาษาบาลีแล้วก็คำแปลนะครับ หลังจากที่ กล่าวคำถวายเสร็จนะครับเจ้าภาพหลักซึ่งก็ได้แก่ ผู้ที่เป็นแกนนำนะครับในกิจกรรม กฐินในวันนี้ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพหลักก็ได้แก่ คุณนเรศ คุณสุรีมาศภูมิแสน พร้อมครอบครัวและก็ญาติมิตร ในตระกูลภูมิแสนนะครับก็จะนำผ้าไตรซึ่งเป็นผ้ากฐินถวายคณะสงฆ์นะครับ คณะสงฆ์เมื่อได้รับ ผ้าไตร แล้วนะครับท่านก็จะสวดอุปโลกกฐิน เป็นการ กล่าวขอมติจากคณะสงฆ์ ว่า ผ้ากฐินที่เกิดในท่ามกลางสงฆ์นี้สมควรจะยกให้ภิกษุรูปใด นะครับท่านก็จะตกลงกันในที่ประชุมสงฆ์ เรียกว่าสวดอุปโลกผ้ากฐินนะครับ หลังจากที่สวดอุปโลกผ้ากฐินเสร็จนะครับ บรรดาเจ้าภาพก็จะถวายผ้าไตรชุดอื่นๆ ซึ่งผ้าไตรชุดอื่นนั้นถือเป็น บริวารกฐินนะครับนะนอกจากมีผ้าไตรชุดอื่นๆที่ถือเป็นบริวารกฐินแล้วนะครับ สิ่งของอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ผลหมากรากไม้เป็นมะพร้าวเป็นเป็น มะละกอเป็นขนุนจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยตลอดทั้ง ปัจจัยเงินทอง ถือเป็นบริวารกฐินทั้งสิ้นนะครับ เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุ ในกฐินปีนี้นะครับนะนอกจากปัจจัยเงินทอง ที่เจ้าภาพหลักตระกูลภูมิแสนนำมาถวายมากกว่าสามแสนแล้วนะครับ ยังมีพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลนำต้นเงินมาสมทบ เป็นบริวารกฐินนะครับเพื่อที่จะนำเงินดังกล่าวนี้ ไป เป็นทุนสร้างวิหารบุรพาจารย์วัดดอนแรดนะครับปัจจัยในขณะนี้ ยังไม่ได้เป็นข้อสรุปสุดท้ายนะครับเนื่องจากยังมีปัจจัย มาเรื่อยๆนะครับ บางท่านก็โอนมาทางบัญชีของวัดดอนแรดบางท่านก็ทยอยมา ถวายในวันนี้ยังไม่สิ้นสุดแต่ว่ายอดเงินที่ทางคณะกรรมการสรุปมา เป็นเป็นข้อสรุปเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ นะจำนวนเงิน เจ็ดแสน หนึ่งหมื่น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม บาท เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม บาทนี่เป็นปัจจัยในขณะที่ พบในขณะนี้นะครับยังไม่ใช่ยอดสุดท้ายก็เป็นที่น่าชื่นชมน่ายินดี ขออนุโมทนาสาธุกับ เจ้าภาพ ทั้งตระกูลภูมิแสนแล้วก็พี่น้อง บ้านไกลบ้านไกลที่มาร่วมกันทำบุญ กฐินสามัคคีที่วัดดอนแรดถือว่าปีนี้ มีศรัทธาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นที่น่าชื่นชมยินดีนะครับนะทางคณะสงฆ์ ก็ขออนุโมทนาสาธุบรรดาญาติพี่น้อง บ้านไกลบ้านไกลก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุ กับบรรดาญาติมิตรที่มาร่วมทำบุญในปีนี้นะครับนะขอชื่นชม ขอส่วนบุญ ที่ทุกท่านมาร่วมกัน บำเพ็ญในวันนี้ได้เป็นกุศลหนุนส่ง ให้สาธุชนญาติมิตรพี่น้องทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านที่มีทุกข์ก็ให้หายทุกข์หมดทุกข์ ท่านที่ยากจนก็ให้หายจากความยากจน ขอให้ร่ำให้รวย ให้มีพลังกายพลังใจ ในการที่จะประกอบสัมมาชีพ ในการที่จะสร้าง ฐานะตนเองให้มั่นคงในการที่จะช่วยกันทนุบำรุง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยเราให้รุ่งเรืองสืบไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ให้ศาสนาพุทธของเราเนี่ยแหละ มั่นคงในใจของพี่น้องชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับ
เชิญเลยนะครับ ท่าน
นี่กิจกรรม
พุทธศาสนิกชนท่านที่มีศรัทธา
ถือเป็นกิจกรรมที่สี่ ในตอนนี้
น
ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับปัจจัยที่ท่านจะถวาย
ประดับในต้นเงินมา ร่วมสมทบเป็นบริวารกฐิน
ที่จะสมทบทุนสร้างวิหารบุรพาจารย์ยังสามารถที่จะ
สมทบทุนร่วมกัน ได้กุศลร่วมกัน
บริจาคได้เรื่อยๆนะครับผ่านบัญชีของวัดนะครับซึ่งดูก็จะมี
ทำบุญทานพระจิตแจ่มใส รายการต่างๆ
หลายเพจที่
เงินจำนวนต่างๆที่ท่านได้มานะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้เชิญชวนพี่น้องมาร่วม
ท่านคณะสงฆ์ก็มอบให้คณะกรรมการ
สร้างวิหารบุรพาจารย์วัดดอนแรดนะครับ นี่
วัด
เงินทองเหล่านี้
บ้านดอนแรด เป็นฝ่ายดูแล
นะ ทุกท่านบริจาคกันคนละนิดคนละหน่อย
สำนัก
ถือเป็นการสร้างกุศลร่วมกันขอให้พี่น้องได้มีความสุขกันทุกท่านทุกคน
ที่
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้อง
ได้ดูขณะนี้ก็น่าจะเป็นเลขห้าแล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบพระคุณทางเจ้าภาพตระกูลภูมิแสนขอบพระคุณญาติมิตรบ้านใกล้บ้านไกล
เงินจากตระกูลภูแสนและก็เงินจาก
ที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนแรดในวันนี้นะครับ
กองอำนวยการ ก็น่าจะห้าแสนขึ้นแล้วนะครับ
หวังว่าโอกาสหน้า ทุกท่านคงจะมีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่ก็เป็น
นะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็น
โดยเฉพาะยิ่งกฐินปีหน้าก็คงจะมีอีกนะครับ
บุญบารมี ของท่านเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์
ก็ขอขอบพระคุณ อีกครั้งหนึ่งในตอนนี้
นะครับที่
สำหรับ
สร้างความศรัทธาเชื่อมั่น
คลิปในกิจกรรมที่สี่
ให้กับพี่น้อง
ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณท่านที่ตามชมขอบคุณครับ
ชาว บ้านดอนแรดพี่น้องพุทธศาสนิกชน โอนมาแล้วนะครับเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับก็สาธุครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้ศรัทธา ศรัทธาล้นหลาม ความจบความงามก็อยู่กับพี่กับน้องนะครับ ร่วมสร้าง ให้ศาสนาพุทธเฮา รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ อยู่อยู่อย่างยืนยาวคู่กับบ้านเมืองเฮา ตลอด